วันนี้ก็จะพูดถึง นะ ความเหมือนความต่างกันของ การวินิจฉัยโรคของแพทย์จีนกับการวางแนวรักษาของแพทย์จีน ว่ามีความเหมือนต่างกับ การวิเคราะห์บ้านนะและการ วางแนวการปรับ ให้สมดุลของฮวงจุ้ยยังไง <coughs> คือพื้นฐานทางปรัชญาก็เหมือนกันคือความสมดุลของพลัง ขั้วบวกและขั้วลบนะหรืออินกับหยาง แล้วก็พลังงานของธาตุห้าแต่ว่าจุดต่างกันคือแพทย์แผนจีน เน้นมองไปที่ร่างกายมนุษย์นะฮะ โดยใช้หลักการวินิจฉัย โดยดูจากการ นะสังเกตด้วยตาว่า ลิ้น สีหน้าท่าทางบุคลิกนะฮะ กลิ่นของ ร่างกายแล้วก็ในส่วนของ พลังงานที่จับแมะหรือว่า จับจุดชีพจรทั้ง6นะว่ามี นะความปกติหรือไม่ในเส้นลมปราณนะหรือว่าอวัยวะตันทั้ง5นะอวัยวะกวงทั้ง6ว่ามีความ ปกติหรือขาดสมดุลของพลังอินกับหยางนะฮะ แล้วก็หาแนวทางในการปรับแก้นะฮะเช่นการฝังเข็มเพื่อสร้างสมดุลกระตุ้นพลังงานชี่นะฮะ การ กินยาสมุนไพรโดยหลักการเดียวกันคือปรับให้ร่างกาย นะโดยองค์รวมและแต่ละจุดที่เชื่อมโยงกันเนี่ยเข้าสู่สภาพที่เป็นปกติเท่านั้นเองทีนี้ หลักการของฮวงจุ้ยก็คือการมองไปที่สภาพแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่งบ้านนะฮะ โดยที่อุปกรณ์ของฮวงจุ้ยอาจจะมีความพิเศษหน่อยก็คือใช้ หลอกแกหรือเข็มทิศในการวัดองศาโดย ยืนหน้าบ้านหันหน้าออกไปทางถนนนะฮะ ว่าหน้าบ้านหันสู่ทิศอะไรนะฮะให้เข้าใจพลังงานที่แตกต่างกันของแต่ละบ้านนะฮะแล้วก็ เช่นบ้านที่หันทิศใต้180องศาเนี่ยก็จะมีพลังงานที่พิเศษ นะในหลายๆมุมเช่นแดดลมพลังแม่เหล็กโลกแล้วก็ ปานพลังที่ ให้ผลดีแบบเสถียรทุกยุคนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นยุค1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะได้พลังงานที่ดีโดยธรรมชาตินะฮะ อันนี้ก็จะ มีการลงลึกได้ด้วยในการดูฮวงจุ้ยเช่นดูองศาละเอียดย่อยลงไปนะฮะแล้วก็มาดูชัยภูมิโดยเดินรอบบ้านแล้วก็ดูภายในตัวบ้านทุกจุดนะฮะโดยเชื่อมโยงกับ พลังของมนุษย์ตอนเกิดนะฮะหรือเรียกว่ารูปดวงแล้วก็ ดู เขาเรียกว่าความชอบใจเจ้าบ้านเป็นตัวกำหนดประกอบร่วมไปด้วย นะแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าแต่ละจุดของบ้านเนี่ยมีควรจะทำการแก้ไขยังไงนะให้มัน ถูกหลักมากขึ้นนะฮะอันนี้หมายถึงเคสที่บ้านได้ปลูกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ประหยัดนะฮะแล้วส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดนี่คือหลักการที่แตกต่างกันของ แพทย์จีนและฮวงจุ้ยนะฮะ แต่ถ้าบูรณาการความคิดของแพทย์จีนเข้ากับแพทย์ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบร่างกาย ซึ่งในทางฮวงจุ้ยก็จะมีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทันสมัยในการเข้ามาวัดพลังแม่เหล็กหรือพลังต่างๆนะฮะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็วางแนวทางการแก้ปัญหาไปนะฮะ แต่ผลที่สุดแล้วจุดหลักก็คือสุขภาวะหรือสุขภาพนะ อัน ได้รับการอุปถัมภ์จากสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็ร่างกายที่สมดุล